เจริญพรยามเช้าทุกๆคนนะ มาปฏิบัติร่วมกัน ก็วันนี้ วันที่ 31 พฤษภาคม ก็ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของหลวงปู่บัวเกต ก็ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ นะส่วนใหญ่ก็ มีกิจที่พิเศษขึ้นมานะบางคนก็ไปร่วมงานวันเกิด บางคนก็ ทำบุญทำกุศลเป็นกรณีพิเศษ นะเพื่อ มอบถวายบุญกุศลนั้นให้กับหลวงปู่ ใครที่ไม่ได้ไปร่วมงาน นะหรือว่าไม่ได้มีกิจอื่นใดที่กำหนดเอาไว้ ก็อยากจะ มาร่วมกันปฏิบัติบูชา ถวาย บุญกุศลในการปฏิบัติ ให้กับหลวงปู่ด้วยกันนะ เราก็สามารถทำได้การกระทำ ทุกอย่าง ที่เป็นบุญเป็นกุศล นะที่เกิด เป็น ความรู้สึกดีทั้งหลายเนี่ย ก็เป็นพลังงานสะอาด การมา ปฏิบัติ ทำความสงบให้กับจิตใจ ขัดเกลา กิเลสเครื่องเศร้าหมองในใจ ก็เป็นบุญ นะ เป็นบุญพิเศษด้วย เป็นบุญที่ มี ประโยชน์ มีประโยชน์มากๆ จิตใจที่ผ่องใส จะเกิดจากความสงบ หรือเกิดจากการ สะอาดขึ้นของจิตใจ เป็นบุญที่ เกิดขึ้นโดยตรงกับ จิตใจ บุญกุศลเหล่านี้นะพวกเราปฏิบัติเนี่ย สามารถ น้อมระลึกถึงหลวงปู่ แล้วก็ถวายบุญนั้นให้กับท่าน ท่านจะรับรู้หรือไม่รับรู้ก็ สุดแล้วแต่ แต่อย่างน้อยเราได้ กระทำการปฏิบัติเพื่อบูชา ซึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านทรงสรรเสริญ การบูชาด้วยการปฏิบัติ ดีกว่า มีอานิสงส์มีผล มากกว่าการบูชา ด้วยอามิตรบูชาทั้งหลาย อามิตรบูชา ก็หมายถึง การนำ ข้าวของดอกไม้เครื่องหอม สิ่งของต่างๆไปบูชาท่านนะ ก็ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะทำได้อยู่ แต่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะท่านทรงสรรเสริญ การปฏิบัติบูชามากกว่า ก็วันนี้ก็จะมีกิจกรรม เพิ่มขึ้นมาในช่วงบ่ายอย่างที่ได้แจ้งไป ก็ใครที่มีเวลาว่างก็มาปฏิบัติร่วมกันก็ได้ บ่ายสองโมงถึงสี่โมง ทั้งที่ ศรัทธาธรรมที่นี่ แล้วก็ ออนไลน์ก็ได้ ก็ บางคนจะถือโอกาสปฏิบัติทั้งวันก็ได้ นะ ปฏิบัติร่วมกันในชั่วโมง ที่กำหนดไว้ต่างๆแล้วก็เวลาส่วนที่เหลือ เวลาทั้งวันของเรานี้ นะ เป็นเวลาที่ เราสามารถ ปฏิบัติได้นะไม่ใช่ว่าการปฏิบัติ จะมีการจะจำกัดเฉพาะเวลาที่มานั่งหลับตา ในการใช้ชีวิต ที่เหลือ นอกจากชั่วโมงปฏิบัติ ถ้าเรารักษาใจ มีสติ นะอยู่กับสิ่งที่เรากำลัง ทำ อาจจะไม่ได้อยู่กับลมหายใจตลอดเวลา แต่เรา ระลึก กลับมาอยู่กับร่างกาย ที่กำลังขยับเขยื้อน กำลังทำ กิจ ต่างๆ และไม่ว่าจะกิจ สำคัญหรือไม่สำคัญ กิจส่วนตัวหรือกิจหน้าที่การงาน ทำอะไรก็แล้วแต่ เราสามารถปฏิบัติได้ นะด้วยการ กลับมาอยู่กับร่างกาย เอาสติ มาอยู่กับร่างกายที่กำลังทำงานอยู่ ถ้าเราระลึกได้ นะว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ มีสติ ก็เรียกว่ากำลังทำความเพียรอยู่ สติ ที่เป็น ความระลึกได้ เราจะระลึก เป็นสัมมาสติเนี่ย จะต้องมี สิ่งหนึ่งที่สำคัญประกอบอยู่ในนั้น คือความรู้สึกตัว นะร่างกาย จะต้อง มีอยู่ ระลึกได้นะไม่ใช่หมายถึงว่า ระลึกได้ เฉยๆอยู่ในโลกของความคิด อยู่ในโทรศัพท์ อยู่ใน การ นะคิดปรุงแต่งเรื่องราวต่างๆแล้วมีสตินั้น ก็ยังไม่ใช่สัมมาสติ สัมมาสติ สติในองค์อริยมรรค เป็นสติ ที่ประกอบพร้อมด้วยสัมปชัญญะ สัมปชัญญะ โดยเบื้องต้น ก็หมายถึงการ มีความรู้ ร่างกายนี้ นะ ทีนี้การรู้ร่างกายเนี่ย นะมันก็มีหลายระดับ ในเบื้องต้นพวกเรา อาจจะยังไม่สามารถรู้ละเอียด ถึง ความ นะการมีอยู่ของร่างกายทั้งร่างที่เป็นการสั่นสะเทือนเป็นความรู้สึกอันละเอียด นะแต่ว่า ในเบื้องต้นเนี่ยเราก็แค่ว่า รู้ ร่างกายกำลังขยับเขยื้อน นะ ในหมวดของสติปัฏฐานมีหมวดสัมปชัญญะปัปพะ ก็คือหมวดที่ให้เราระลึกถึง ร่างกายที่กำลังขยับเขยื้อน นะ เดินไปข้างหน้าก็รู้ ก้าวถอยหลังก็รู้ หันซ้ายแลขวาก็รู้ นะขยับ อวัยวะส่วนไหนก็มีสติ รู้อยู่ นะ การ สามารถระลึกถึงร่างกายที่กำลังขยับเขยื้อนได้นี้ นะมันจะเป็น จุดเริ่มต้นที่สำคัญ นะทำให้จิตของเรานั้น กลับมาอยู่ที่บ้านของเขา อยู่ที่ฐานที่มั่น นะที่จะเป็น จุด ก่อกำเนิด ความเข้าใจ ก่อกำเนิดพลังของจิต เพื่อที่จะได้เรียนรู้ความจริง นะ ที่มันซ่อนอยู่ในภายใน นะที่เราไม่สามารถจะไปหาความรู้ชนิดนี้ได้ที่อื่น นะเป็นความรู้ที่จะต้อง พวกเราจะต้องเข้าไป เรียนรู้มัน เรียนรู้เพื่อที่จะ ในที่สุดแล้วเนี่ย เรียนรู้ไปจนถึงจุดที่เราจะได้ เข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง ถึงการทำงานของร่างกายและจิตใจที่มันสัมพันธ์กัน เห็นกระบวนการกลไกการทำงาน นะความ รู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นในร่างกาย เป็นตัวก่อกำเนิดกระตุ้น การทำงานของ กิเลสตัณหาทั้งหลาย นะเราจะฝึก เพื่อที่เราจะได้ไปเห็น ตรงนี้นะ เห็นจุดกำเนิดของปัญหา เห็นจุดกำเนิดของกิเลส นะกิเลสไม่ได้เกิดที่ข้างนอก ไม่ได้เกิดที่อื่นเลย แต่เกิดในกายและใจนี้นี่แหละ นะเราจะปฏิบัติ บนเส้นทางอริยมรรค เพื่อความพ้นทุกข์ นะเราก็ต้องเดินแบบนี้ ต้อง ฝึกสติ ฝึกสติให้อยู่กับร่างกาย และก็ความรู้สึก นะ ฝึกสติให้อยู่กับร่างกายและจิตใจ ฝึกไปเรื่อยๆนะ ในชีวิตประจำวันนี่แหละ เป็นชั่วโมงการฝึกที่ สำคัญมาก สำคัญมากที่สุดเลยก็ว่าได้ นะเพราะว่า เราไม่ได้มีเวลามานั่งหลับตาทั้งวัน นะเราต้องไปเจอกับ สิ่งต่างๆเยอะแยะมากมายในโลกใบนี้ ไปทำกิจ หน้าที่ ของฆราวาสญาติโยมเนี่ย ภาระที่เยอะแยะมากมาย นะถ้าเราบอกว่า เดี๋ยว ทำงานให้เต็มที่ก่อน แล้วจะไปนั่งหลับตาปฏิบัติ วันหนึ่งชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมง นะเราจะ มีเวลาน้อยมากเมื่อเทียบกับ เวลา ทั้ง หลายที่เหลืออยู่ในชีวิตนะ เพราะฉะนั้นเราต้องแทรกการปฏิบัติเข้าไปในชีวิตให้ได้ ถ้าเรามีสติ อยู่กับร่างกาย อยู่กับจิตใจตลอด ทั้งวัน นะหรือว่ามากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ อย่างน้อยที่สุด เราก็จะ ไม่ทำผิดทำพลาดเหมือนเดิม ไม่หลง ไปกับโลก นะ ที่มันยั่วยวนทั้งหลายมากเหมือนเดิม อย่างน้อยก็ยังมีสติ และยับยั้งชั่งใจได้ สติจะเป็นตัวเบรก การกระทำและคำพูด ที่เกิดจากกิเลสนะ อย่างน้อยก็จะ เห็นทันตัวเองมากขึ้น นะ จะไม่ หลงถูกกิเลสครอบงำไม่จมไปกับอารมณ์ที่ย่าน่ายั่วยวนใจทั้งหลาย หรือไม่จมไปกับความทุกข์นะที่เกิดจากความขัดเคืองไม่พอใจทั้งหลาย หรือไม่จมไปกับโลกแห่งความคิด หลงปรุงแต่งฟุ้งซ่านต่างๆมาปฏิบัติ บูชาหลวงปู่บัวเกตกันในวันนี้เป็นกรณีพิเศษ ทุกบุญทุกกุศลที่เราทำในวันนี้ ก็ขอให้หลวงปู่ได้มีส่วนแห่งบุญนั้นๆขอสุขภาพของหลวงปู่ ถึงแม้หลวงปู่จะไม่สามารถ ฟื้นขึ้นมาสมบูรณ์แข็งแรงเหมือนคนปกติได้ แต่อย่างน้อย ก็ขอให้ หลวงปู่ได้มี ทุกขเวทนาทางร่างกายที่น้อยลงให้มากที่สุด ให้มีสุขเวทนาเกิดขึ้น มากที่สุด ให้หลวงปู่ได้ อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีที่สุดที่เหมาะสมที่สุด อย่าได้มีอะไรต้องมารบกวนธาตุขันธ์ของหลวงปู่ ทำให้ท่านต้องทุกข์ทรมานมากไปกว่านี้ เราร่วมกันอธิษฐานจิต ขอให้หลวงปู่ได้มีความผาสุกร่มเย็น มี ความสุขทางร่างกาย ในทางจิตใจหลวงปู่ก็คงมีความสุขมาก อยู่ในสมาธิของท่านอยู่แล้ว และเราก็เป็นกำลังใจให้หลวงปู่ นะ ให้สิ่งแวดล้อม เหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง เอื้ออำนวยต่อการให้หลวงปู่ได้ มี ธาตุขันธ์ นะที่ ไม่รบกวน การใช้ชีวิตของท่าน นะ มาปฏิบัติกันนะอยู่กับปัจจุบันอยู่กับลมหายใจ อยู่กับธรรมะที่กำลังเกิดขึ้นตรงนี้ ด้วยความเข้าใจ ว่า ทุกอย่างล้วนเปลี่ยนแปลงเสมอ ไม่มีอะไรแน่นอน ไม่มีอะไรที่ จะควรยึดถือว่าเป็นของเราเป็นตัวเราที่แท้จริง มีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาตามเหตุ ดำรงอยู่ตามเหตุของมัน และก็ดับสลายลงไปเมื่อหมดเหตุ ไม่มีตัวเรา ไม่มีอะไรเป็นของเราอย่างแท้จริง ฝึกปฏิบัติไปด้วยกันนะเจริญพร